สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผาซ่อนแก้วนะคะ ดู วันนี้แดดไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศเป็นใจเลยทีเดียว รถเยอะแต่เป็นระเบียบไม่ได้แออัดค่ะ สวยจังเลย นู่นไงทำไมไม่เดินไปสุดเลยพ่อจ๋า พี่มิวไปไหนอะ ตามพ่อเปียกกับน้องทิวไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย และให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ตลอดไป มีทรัพย์ไม่ให้ขาด มีมิตร รักให้มากล้น บารมีหอมทัวร์ก็จะใหญ่สักหน่อยนะคะ Big Family ร้านค้าหน้าวัดก็จะเยอะสักหน่อยนะคะ ใครที่ชอบช็อปก็ช็อปไปเลย รถด้วยนะ มีรถด้วยนะ ต้องระวังนะคะ เวลาเดิน ตอนเข้าไปก็ชิดซ้าย แล้วก็ สวมแมสสวมหน้ากากเว้นระยะห่าง ถ้าใครมาที่นี่ก็จะพลาดไม่ได้นะ ผาซ่อนแก้ว ต้องมาสักการะ เหมือนเทวดาบนสวรรค์นะคะ บรรยากาศดีมาก แต่ปัญหาคือถ้าขับรถมามันก็ เนาะแต่ว่ามันต้องขับไปเพราะว่าร้านกาแฟมันอยู่ข้างบนไง
เราต้องมาอย่างนี้ก่อน
ใช่ ร้านกาแฟมันอยู่ข้างบนเลยเมโนลาเต้ ไม่เวลา ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ขอโทษนะจ๊ะมาใหม่ไปจุดคัดกรองก่อนจ้ะเต็นท์สีขาวซ้ายมือนะจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ พักไฟก่อนนะคะ มันคัดกรอง กางเกงสั้นเหนือเข่าต้องซื้อผ้านะคะตอนนี้เขาไม่ใช้ผ้าหมุนเวียนกันนะคะ ต้องเลือกผ้า ผืนละ120 บาท ทางไหนก็ได้ค่ะไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนู้นก็ได้ ไม่เห็น ไปเจ๋ง มาทีไรก็สวยงามทุกครั้งไม่เสื่อมคลาย ต้องขอรองเท้าไว้ด้วยนะคะ โอ้ หินก็ยังทำหลากสีสวย บนสวรรค์
ขอโมทนาคุณธีรพัฒน์แท้พร้อมด้วยครอบครัวจากจังหวัดขอนแก่นนะทำบุญที่ถวายวัด 100 ตารางวา100 บาทเจ้าค่ะ สาธุ ขออนุโมทนา นางอรุณบุตรพันธ์นางอรุณบุตรพันธ์สิทธิถวายวัดเมืองกาญ เป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะสาธุลาภผลคูณทวีมากมีสีสุขนะครับจบแล้วนะ เอาไปไหนก็ได้ ขออนุโมทนา
โอ้
เด็กชาย
ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะเรา
สิระสิงห์นะ เด็กหญิง
ขึ้นไปข้างบนไหมพ่อไป
สิริชยาปาจินะและครอบครัวทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
ขึ้นไปข้างบนไหม ชั้น6 ไป
100 ตารางวา เป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะสาธุราบผลปูนทวีมั่งมีสีสุขนะครับ
เออไปเลยอันนี้มันมี6 สั้น
ขออนุโมทนาสาธุราบผลปูนทวีมั่งมีสีสุขนะครับ ขออนุโมทนานสจีรนันท์รัตนพลทีนายสมัครปาจินะและครอบครัว ซื้อที่ดินถวายวัด100 ตารางวาเป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะสาธุราบผลปูนทวีมั่งมีสีสุขนะครับ
โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะคะ ใช่วิดีโอตอนนี้ ชั้น2มองจากชั้น2ค่ะแต่ว่าตอนนี้เขามี6ชั้นเขาไม่ให้ขึ้นเข้าไปค่ะข้างบน